ลิงของฉัน ไม่ เอาละครับผมสวัสดีพ่อแม่น้องชาวไทยทุกท่านนะครับผมนี่โจทีวี โทวันนี้กูในมีชื่อว่า Minecraft กันอีกแล้วนะครับผมวันนี้ผมก็จะมารีวิว mod หรือว่าเป็นพวกสัตว์ต่างๆเนาะมาใน Minecraft เนาะอันนี้ผมก็ห่างหายไปนานพอสมควรเลยนะเพราะว่าผมก็คือไม่ค่อยติดงานเลยเอ้ยไม่ค่อยติดงานอะติดงาน นั่นแหละก็ขออภัยคนที่รอคลิปหรือว่าไม่รอคลิปทุกคนด้วยนะครับผมก็จะมาพยายามรีบปั่นคลิปเนาะให้แบบว่าเอามาออกมาทุกๆเร็วๆเนาะ พูดอะไรไม่รู้ก็มึนๆเลยเนาะโอเคก็เราไปชมเนื้อหาคลิปกันเลย ไป นี่เนาะมอนทั้งหมดในเกมนี้แต่ว่าในมอนนี้ก็คือจะมีประมาณนี้เนาะ ผมจะเอาสล็อตแรกมาก่อนนะ ปั๊บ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 มา อันแรกเนาะผมมันจะมีสัตว์น้ำกับสัตว์บกเนาะตัวแรกก็คือนี่เนาะ ช้างเป็นช้างเลย โหเสียงดังเกิน ไม่รู้ในคลิปดังไหมนะแต่ว่าตอนนี้ผมเสียงดังว่ะเชี่ยโคตรดัง ตัวที่สองเนาะก็คือนี่ ม้าลาย ตัวที่สองคือม้าลายเนาะ เฮ้ยนี่มันเสียงช้างไอเวน นี่ม้าลายเนาะ ตัวที่สามนี่ โอ้โหเจ้าป่าสิงโต เสียงโคตรดุดัน โคตรดุดันนะครับน้องๆหนูๆสิงโตเนาะไลออนไปแล้วเนาะต่อไปก็อันนี้ก็คือปลาฉลามเนาะ ปลาฉลามเนาะ ก็ตัวใหญ่ใช้ได้เนาะ damage แม่งโคตรรุนแรงอ่ะบอกเลย damage มันโคตรแรงอะครับน้องๆตัวต่อไปเนาะ เอ้ยแพนกวิน วันนี้เจ้าแพนกวินน้อย ไม่น้อยเลยแหละตัวใหญ่เลย ต่อไปเนาะ อันนี้คืออะไรวะนกกระจอกเทศใช่ไหมน่าจะใช่แหละครับผมน่าจะเป็นนกกระจอกเทศเลยเนาะ ส่วนต่อไป อันนี้นกโดฟามิงโก้เนาะ โดฟามิงโก้ นี่ก็เป็นปูเอ้ย ปูอะไร อยู่ในน้ำปูอยู่ในน้ำซะ ต่อไปก็จะเป็นอันนี้ตัวอะไรปลากระเบน ปลากระเบนเนาะ นี่ก็ปลาฉลามเนาะ ปลาฉลามมันโคตรเท่ครับน้องๆโอเคฮะ อันเซตต่อไปเนาะอันต่อไปเนาะอันนี้ก็คือแรคคูน เสียงแม่งกุนตีนว่ะเฮ้ย อันที่สองเนาะอุ้ยนกฮูกน้อง สวัสดีน้อง อู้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  อันที่สามเนาะ เฮ้ย โอ้โหบอสเหรอ ตีไม่ได้ฮะ บอสเหรอวะไปไกลๆก่อนแล้วกันเผื่อมันโอ้โหไม่นะ โอ้แหลกเลยพระเจ้าจอร์จ โอเคฮะผมเมื่อกี้พอดีเมื่อกี้ผมปรับเองนะเนาะ เชี่ยไม่หมดเลย โอเคฮะไอตัวนี้ผมจะไม่เสกแล้วเนาะเก็บไว้เลยอันตราย เอ้ย เล็กคูณ เดี๋ยว เอ้า นี่มันตัวอะไรวะ นี่แรคคูนไม่ใช่เหรอนี่แรคคูน แต่ผมจำชื่อไทยไม่ได้ตัวนี้ตัวอะไร นี่ฮะ จำชื่อไทยไม่ได้ว่ะถ้าใครรู้ช่วยคอมเมนต์ด้วยนะไอตัวนี้มันชื่อไทยมันชื่ออะไรวะ ผมจำไม่ได้ว่ะแต่รู้แม่งเสียงแม่งเสียงตัวนี้แม่งโคตรก้องเลยฮะโอเคตัวนี้ ต่อไปก็นี่อะไรเนี่ย อุ้ยหอยทาก โหมีหลากสีสันเลยเนาะ ต่อไปก็นี่ลิง ลิงน้อย ลิงจักจักเขาว่ารักจริงๆ มันแล้วมอดนี้มันมีอะไรเพิ่มเติมไหมอ่ะอ๋ออันนี้ เขาเรียกว่าอะไรฟันฉลาม นี่คืออันนี้อะไรเนี่ยอันนี้กินได้ ไม่เป็นอาหารเนาะ นี่ก็อะไรเนี่ยหัวใจปูเหรอ ดูดิครับ เนี่ยเอ้ย ให้ปูกินได้ไหมไม่ได้ นี่อะไรในชามเหรอ เราสามารถใส่อาหารได้ไหมใส่ไม่ได้เอ้ย เฮ้ย ฟักไข่หรือเปล่า อาจจะใช่นะอาจจะใช่ เนาะแต่ก็ช่างไม่เถอะเนาะ วันนี้เอ้ยเดี๋ยวยังเหลือกล้วยบานาน่าบานาน่าให้ลิงได้ไหม หาลิงก่อนหาลิงก่อนครับหาลิงก่อน ลิงจักจักเขาว่ารักจริงๆนี่ ทีม เนี่ยแล้วลิงก็เป็นพรรคพวกแล้วครับ มันตามเรามาไหมอะ เอามาตรงนี้ เฮ้ยมันตามมานะเฮ้ย ถ้าเราสมมติว่าเราตีตัวเนี้ยมันจะตีเราไหม นั่นแหละ เอ้ยโคตรโหด damage โคตรรุนแรง ท่าเนี่ย มาแล้วมาซิมาซิมาซิ จังหวะนี้ลิงจะเขาว่ารักจริงๆฮะ เฮ้ยทำไมลิงมัน damage แรงเกินไปเปล่าวะ เฮ้ยเอาไม่ ลิงของฉัน ไม่ มาเซมาเซ จังหวะนี้ลิงจะเขาว่ารักจริงๆฮะ เฮ้ยทำไมลิงมัน damage แรงเกินไปเปล่าวะ นั่นแหละ เอ้ยโคตรโหด damage โคตรรุนแรงไอเด็กเวน เก ตายซะไอเวน เอ้ยลิงน้อย อะไรเนี่ยผมได้ fire resistance ด้วยเนี่ย กินของหรือเปล่า กินแม่งเลยฮะ หมวกก็จะเป็นหมวกอย่างนี้เลยเหรอใส่อย่างนี้เลยเหรอ อะไรเนี่ยนกฮูกสวัสดีนกฮูกเราเลี้ยงนกฮูกได้ไหมตีแม่งเลยเวนเนาะถ้าใครแบบว่าเหมือนกับสงสัยวันนี้ว่าทำไมวันนี้มันคุ้นๆจังเลยเนาะอันนี้ผมก็เอามาจากพี่12ไทม์เนาะที่ทุกคนน่าจะรู้จักเนาะพี่ม่อนเนาะที่เล่นแบบว่า Minecraft Raft อะที่มันเป็น พวกปลาฉลามเนาะหรือว่าพวกนี่เนาะอันเนี้ยครับไอตัวนี้คือเขาเป็นพี่เวฟเนาะ ไอตัวเนี้ยเนาะ ทุกคนก็น่าจะคุ้นๆกันเนาะเพราะว่าผมเอา mod จากอันนั้นมาเนาะโอเคงั้นก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมด้วยนะครับผมมันก็มาเที่ยวเร็วแล้วก็ยังแพ้ลาเพราะว่าลาไปก่อนสวัสดีครับผมบายจ้า บาย
明日を照らすよ Sunshine どこまでも続く目の前に広がる光の先。